เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหนู การนะ
Zombies got here too.
วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Left 4 Dead 2 ใน part ที่
Might as well follow them.
10 10 14 หรือ 15 ว่าจำไม่ได้นะฮะน่าจะ 15 แหละนะฮะ กับด่าน กับไอ้นี่นะฮะ Swamp Fever แล้วก็ด่านสลัมนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูปืนที่เราจะใช้วันนี้นะ AK แล้วกันนะฮะแล้วก็กระเป๋าพยาบาลเอาไป sniper กูไม่ใช้แล้วยิงยาก ลูกซองกูจะไม่แตะแล้วยิงช้าด้วย แล้วเพื่อนจะรีบยิงไปไหนนักหนาเนี่ย ตัวซอมบี้คนนี่หว่า ในนี้มีของอะไรไหมมีแต่ซอมบี้ ของไม่มีนะในนี้ ไม่มีอะไรเลยนะฮะ มาดูนึกว่าจะมีของอะไรให้เก็บไม่มีนะฮะ
Hey, is there a way out of this village?
ตัวอะไรมาวะ มันตึงตั้งตึงตั้งจังเลย
Look out! I can tank! Kill him! I got it.
That can't be right.
Jockey!
จริงๆเรามันยังไม่หมดเลยนะทางนู้น
Reloading.
ตรงนี้ ไม่มีอะไรให้เก็บเลยมีแต่ถังน้ำมันกับถังระเบิด อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ปืนไม่มีให้เก็บเลยแถวนี้ แสดงว่าไปทางแน่ถูกละ มาทางนี้ฮะ
Hey, look out, Mudman right there. Got a spitter! Reload. Reloading!
ข้างในนี้มีอะไรไหม มีไอ้นี่ให้เก็บนะฮะ
Adrenaline shot here.
ไอ้ Charger มาอีกแล้วไอ้ชิบหายตกใจ มัวแต่กินยา
Reloading.
มีแต่ถังน้ำมันถังระเบิดอีกแล้ว
Can we please get out of this muck?
ตรงนี้ขึ้นทางไหนวะเนี่ย ตรงนี้เข้าไม่ได้ เข้าได้ไหม เข้าไม่ได้ แสดงว่าบ้านนี้เข้าไม่ได้นะฮะ เราต้องข้ามสะพาน
Hey, I'm reloading.
ซอมบี้นี้น่าจะตายแล้วมั้ง ข้ามสะพานแล้วก็ยิงตัวนี้ ในบ้านมีแต่ถังแก๊ส
Reloading.
ปืนยิงจนจะหมดอยู่แล้วเนี่ย ไม่มีของใหม่ให้เก็บเลย
I got it. You're getting the hang of this, Ellis.
บูมเมอร์ตายซะ ต่อไปไปไหนเนี่ย
Watch the rooftops, there's a smoker around.
ตาย ข้างบนตายครับ มาเดินหาของแถวๆนี้ก่อนนะฮะ บ้านนี้เข้าไม่ได้ บ้านนี้เข้าได้ เจอซอมบี้ มีกระทะ นี่มีปืนพกเพิ่มว่ะ มีปืนพก ให้เก็บ
All right.
อันนี้เปิดได้แต่ไม่มีอะไรนะฮะ
I'm a reload.
ตายยัง ไอ้ Smoker ข้างล่างเมื่อกี้เนี่ย
Reloading.
ตายแล้วมั้ง ตรงนี้มีอะไร มีเลื่อย แล้วก็มีปืน กระบอกใหม่เก็บปืนเลย
Hey, some guns here.
แล้วก็ อันนี้ยา แล้วก็ มีกระเป๋าพยาบาลให้เก็บนะฮะ ใช้ดีไหม ใช้ดีกว่า ใช้ท่านหน่อยดีกว่านะฮะ แล้วก็เก็บอันใหม่มาใช้
Hey, can somebody watch my back? I'm gonna heal.
มาเก็บเลยแล้วกันฮะ เลื่อยแล้วไม่ใช้ละ ใช้ปืนพกครับ เลื่อยมันมีวันหมดอายุไง ใช้ไปใช้มาน้ำมันมันหมดด้วยไง
I'm a little busy right now.
มาทางนี้
All right.
ทางนู้นมันไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง นี่ไม่มีของอะไรนะฮะ เราไปทางนู้นเลยแล้วกันนะ
Gotta reload!
มาทางนี้เร็วๆเพื่อนเร็วๆเร็วๆเดี๋ยว เจออะไรมาดักหน้ากูจะได้มึงจะได้ยิงให้กูทันนะ
Heads up!
โอ้ยโอ้ยมีมีดอันใหม่ว่ะอะไรวะเนี่ย มีดอะไรนะมาเชเต้อะ
I'm a reload. We got a charge.
โอ้ย Charger แม่งอัดต้นไม้ อัดรั้วเลย
Bullseye. Synergy! Reloading.
ทำไมรู้สึกได้ยินเสียงวิทย์อีกแล้ว
I hear a witch crying
Reloading.
Reloading!
Damn. Rochelle.
ลดระดับสะพานลง
Up here.
แต่ว่ามันจะมีเสียงดังอะสิ
Hey, I'm reloading. Hey, bridge coming down.
Reloading. Reloading.
โอ้เม้มปากซอมบี้มันเยอะ
Gonna cut that.
อุ้ยอะไรวะเนี่ยตกใจ
Reloading.
เดินติดอะไรวะเนี่ยโอ้ยเนาะ
Reloading!
กระสุนจะหมดอีกแล้ว
Reloading! Stay on my back!
Disgusting.
โอ๊ย ตัวอะไรมันวิ่งมา Charger อยู่ๆวิ่งชนกูเฉยเลย เร็ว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 
Get to the house!
น่าจะผ่านด่านสลัมแล้วมั้ง เสียงอะไรวะมันดัง
Dude! Reloading!
แล้วคือกูต้องขึ้นท่านบน และไอ้น้ำเขียวแม่งกัดเลือด โอเคครับผมจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะไว้เจอกันใน part หน้านะฮะวันนี้ก็ ทำลงเรื่อยๆนะฮะ Left 4 Dead 2นะทำรอการ์ดจอ ก็เดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนนี้จะสั่งการ์ดจอแล้วนะฮะ เราจะได้เล่นเกมอื่นบ้างนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมกด sub กดไลค์ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะพี่น้อง
Close the door.
นะไปแล้วนะ
Straight.
It's not a game, it's a rage thing.